สวัสดีค่ะ นี่คือดวงประจำเดือน พฤศจิกายนสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ มาดูซิว่า จะมีสถานการณ์ หรือจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านผู้ชม ที่เกิดในวันจันทร์เป็นการอ่านโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ โปรดรับชมรับฟัง และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ในเดือนพฤศจิกายนชาววันอาทิตย์ คุณจะต้องมีการตัดสินใจ กับ อะไรบางอย่าง บางคนก็เกี่ยวกับเรื่องในหน้าที่การงาน สายงานธุรกิจ หรือบางคนบางท่านอาจจะเกี่ยวกับเรื่อง ความรักความสัมพันธ์ จะต้องมีทางเลือกทางตัดสินใจแน่นอนสำหรับคุณ แต่คุณ จะเลือก สิ่งที่ดีที่สุด หรือสำหรับคุณ มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ มันก็ต้องมีความลำบากใจ นะ แต่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของท่าน หรือเทวดานางฟ้าประจำตัวครูบาอาจารย์ของท่าน ที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย ท่าน อยากให้คุณฟังเสียงภายในของคุณให้ดีนะ ฟัง ท่านรู้ว่าคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่มี สติปัญญานะ แล้วก็เป็นคนที่มีความ เคารพต่อครูบาอาจารย์มีความเชื่อในพลังลึกลับ นะสิ่งที่มองไม่เห็น คือดวงของท่านในเดือนพฤศจิกายน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านหนุนนำคุณดีมากนะแต่คุณต้องฟังเสียงภายในของคุณให้ดี นะ คุณคิดว่าในสิ่งที่คุณเลือกนั้นหรือในสิ่งที่คุณจะทำนั้น มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณหรือไม่ พลังแห่งครูบาอาจารย์มาเต็มเลยนะในเดือนพฤศจิกายน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะ แล้วก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะ ในเส้นทางเดินของคุณนะคุณจะหลงผิดไม่ได้นะคุณต้อง เดินทางในสายขาวเท่านั้นนะ ถ้า ท่านผู้ที่ตื่นรู้จะเข้าใจนะ สายขาว สายสีเทาอะไรแบบนี้ คุณจะไปทางนั้นไม่ได้นะ คุณต้องไปในเส้นทาง ที่ มันถูกต้องเท่านั้น ในเดือนพฤศจิกายน นะ บางคนถ้าเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยใช่ คุณต้อง เลือกนะ คุณต้องคิดนะว่า ความสัมพันธ์ที่ว่ามีความรัก มีความห่วงหาอะไรเนี่ย คุณจะต้องมองสถานการณ์ที่ผ่านมาด้วยว่า ในความสัมพันธ์ของคุณน่ะที่ผ่านมาหรือว่า ตอนนี้มัน อยู่ใน เอาจริงๆนะมันเป็นความรักหรือความหลงแล้วก็มันจะทำ ชีวิตของคุณทั้งสองคนน่ะคุณคิดว่ามันจะไปต่อกันได้ไหมคุณก็ต้องมองคุณมี ต้องมีสติให้มากๆนะต้องใช้ เหตุผลที่คุณมี ว่า คนคนนั้นน่ะ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณหรือว่ากำลัง ดีลกันอยู่แบบนี้เขา เวลาอยู่ร่วมกันน่ะมัน ทำให้ชีวิตของคุณน่ะ ดีขึ้นหรือไม่ หรือว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีการพัฒนาขึ้นหรือไม่คุณก็ต้องดูแล้วนะมันอยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคุณจะต้องเลือก นะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์มาเต็มเลยนะพลังแห่งครู พลังแห่ง จักรวาล ท่านพร้อมหนุนนำคุณในทุกๆสถานการณ์แต่อย่างที่บอกไปว่าคุณต้องเดินทางสายขาวเท่านั้นนะ สายเทาอะไร หรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจการงานถ้าอะไรมันทางเทาๆหน่อยนะ คุณต้องคิดให้ดีแล้วนะ ขอใบสุดท้าย ถ้าเกิดในทางสายเทาน่ะ ระมัดระวังนะ มันจะไม่เป็นไป ดังที่คุณคิดไว้นะ โอเคก็มีประมาณนี้นะชาววันอาทิตย์ในเดือนพฤศจิกายนมาในคลิปสั้นๆนะคะขอให้ทุกท่าน มีความสุขสมหวังทุกประการนะคะสวัสดีค่ะชาววันอาทิตย์